ปั๊บเนี่ยมันจะรู้โดยอัตโนมัติไม่ต้องไปอ่านหนังสือหรอกครับอ๋อจิตของเรามันเป็นอย่างนี้ เวลามันแยกมันออกอย่างนี้นะ แล้วก็รู้โดยเพราะมันมีธาตุรู้อ๋อไอ้ตัวแท้ๆเนี่ย คือตัวที่มันออกไปไอ้ตัวที่เรามาเข้าอาศัยตัวนี้ไม่แท้นี่ไม่ใช่ของเรา เรายืมมาชั่วคราวอาศัยชั่วคราว เนี่ยพอมันออกไปปั๊บเนี่ยมันจะรู้จะเห็นจะเข้าใจ นะเข้าถึงความจริง แต่มันต้องทำด้วยตัวเอง นะพอทำได้อย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันก็มีบทพิสูจน์ต่อไปเรื่อยๆว่า ในเมื่อมันรู้ว่าไอ้ตัวนั้นไม่ใช่ของเราเนี่ยนะร่างกายนี่ไม่ใช่ของเราเนี่ย ถ้าเราอ่านตำราก็เขาก็บอกว่าไม่ใช่ของเราแต่เราก็พิสูจน์ไม่ได้สักทีไม่ใช่ของเรา ใครมาทำให้เรามาหยิกให้เราเจ็บโอ้ยนี่อย่ามาหยิกให้ฉันเจ็บ <laughs> ไปตู่ไอ้ร่างกายนี้เป็นของฉันอีกแล้ว เพราะจิตมันปรุงแต่งไง จิตมันหลงผิดไงมันนึกว่าร่างกายนี้เป็นของเรามันก็เลยเจ็บมันก็เลยปวด แต่พอเราออกไปปั๊บโอ้ยนี่ไม่ใช่ของเราหลังจากนั้นเราก็เข้าใจถ่องแท้ พอเข้าใจถ่องแท้มันก็มีผลตามมาก็คือปฏิปทาหรือการปฏิบัติหลังจากที่เรารู้ความจริงมันก็เปลี่ยนพฤติกรรมมันก็เปลี่ยนไป ตอนนั้นบวชเป็นพระเนี่ยพอมันแยกออกไปได้พอรู้ความจริงอย่างนี้ ฉันน้อย วันหนึ่ง10 ช้อนประมาณนั้นนะพอแล้ว เพราะอะไร เพราะถ้ากินมาก มันไปบำรุงไอ้ร่างกายตัวเนี้ย แล้วมันต้องเสียเวลากว่าจะย่อยกว่าจะปรับธาตุให้มันสมดุล มันใช้เวลานานเสียเวลาในการปฏิบัติก็เลยฉันน้อยกินน้อย ก็ประมาณ10 ช้อนวันนะ เอ๊ะมันยิ่งผอมแล้วยิ่ง กินให้มันร่างกายนี่มันทรงอยู่ได้เพื่อใช้เป็นเครื่องมือที่จะพัฒนาจิตโอ้โหตอนนั้นมันไปได้เร็วมากๆเลย แล้วท่านลองถามสิท่านมาประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ย นะบางคนบอกเขาทาน2 มื้อนะมื้อเย็นก็จะไม่ทานไม่กินกันนะ โอ้มื้อกลางวันเอาซะทุกพุงกลางเลยเสียหายมากๆเลย เห็นว่าไปเผื่อข้างหน้า อันนี้ผิดถนัดเลย ยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งได้เข้าถึงธรรมเนี่ยมันยิ่งกินน้อยลงกินน้อยลง นะ แล้วถ้าถึงธรรมจริงๆแล้วบางที มีพระบางองค์นะครับ7 วันไม่ฉันเลยอะฉันแต่น้ำเท่านั้นเอง นั่นเราแสดงว่าท่านเข้าถึงธรรมแล้วเพราะว่าร่างกายนี่มันยังมี อาหารสำรองพลังงานสำรองอยู่ในเนื้อในหนังยังเอามาใช้ได้ นั้นท่านยังไม่ได้สนใจเรื่องการบริโภคอาหารเนี่ยคนเข้าถึงธรรมมันจะเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วพวกนี้จะฉันน้อยจะกินน้อย แล้วคนที่เข้าถึงธรรมเนี่ยเวลากินข้าวเนี่ยมันจะรู้เลย กินแล้วมันต้องได้เหตุได้ผลมันจะพอดีพอดีพอดีหมดมันจะไม่กินทิ้งกินขว้างเหมือนคนทั่วๆไปอ่ะ ถ้าไม่ต้องดูอะไรใครที่เคยปลูกข้าวอ่ะ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละเม็ดแต่ละหน่วยขึ้นมาเนี่ยมันใช้หยาดเหงื่อแรงงานใช่ไหม มากใช่ไหมแต่ถ้าคนปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะพิถีพิถันในการกินจะเหลือสักเม็ดมันก็ไม่อยากให้เหลือ เห็นไหมเพราะมันกว่าจะได้มากว่ามันจะเป็นข้าวมาได้นะโอ้โหมันใช้พลังงานใช้เวลาไม่รู้เท่าไหร่ นี่คนที่ถึงธรรมแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีไปหมดมันจะงามไปหมด นะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้เชื่อครูบาอาจารย์เชื่อกัลยาณมิตรที่นำเราเสร็จแล้วเราทำตามให้ได้ตามที่เขาบอก เนี่ยเป็นการปฏิบัติ แล้วเมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าถึงธรรมเนี่ยธรรมะของพระเจ้าไม่มีอะไรหรอกถ้าจะเกิดธาตุรู้หรือเกิดปัญญาเห็นแจ้งเกิดปัญญาเห็นถูกตรงตามที่เป็นจริงเนี่ย มันต้องผ่านการกลั่นกรองของไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าไปคิดนะ จิตที่นิ่งๆตามดูไปเลยตามดูในสุดมันอนัตตาจริงๆตอนที่ท่านอุปติสสะหรือเป็นพระสารีบุตรตอนนั้นนะ ท่านอุปติสสะไปเจอท่านอัสสชิเป็นพระอรหันต์ โอ้เห็นสมณะรูปนี้เดิน เนียนมากเลย นะคนที่มีสติกำกับเวลาเดินเนี่ยพอเห็นเดินเราก็รู้แล้ว นะจะทุกอย่างจะนิ่มไม่กระโดกกระเดกเดินนิ่ม เกิดศรัทธาเลื่อมใส อุปติสสะก็เลยเดินตามพระมาบิณฑบาตท่านอัสสชิมาบิณฑบาตในเมือง ก็เดินตามจนกระทั่งท่านจะนั่งฉัน เป็นพระต้องนั่งฉันนะ นั่งฉันเสร็จแล้วก็ปู อุปติสสะก็ปูอาสนะปูอะไรให้เรียบร้อยพอฉันเสร็จ เรียบร้อยล้างบาตรเก็บบาตรก็มาสนทนาธรรม ท่านอุปติสสะเนี่ยเป็นพวกพราหมณ์มาก่อนพวกนี้เขาฝึกจิตนิ่งเหมือนเราฝึกสมถะเนี่ย เขาฝึกจิตนิ่งมาก่อน พอเขามาฟังเขาก็พิจารณา นะเขาเรียกโยนิโสมนสิการเขาพิจารณา ท่านอุปติสสะถามท่านอัสสชิว่าศาสดาของท่านเป็นใครสอนอย่างไร ท่านอุปติสสะท่านอัสสชิก็บอกว่าศาสดาก็สอนว่า สิ่งใดจะเกิดเนี่ยมันเกิดจากเหตุ และบอกเหตุแห่งธรรมนั้น และเมื่อเหตุนั้นดับไปธรรมนั้นก็ดับไปด้วย อุปติสสะก็พิจารณาตามอ๋อ มันเป็นจริงพื้นฐานคือจิตนิ่งมายาวนาน พอพิจารณาตามมันเป็นจริงมันอนัตตามันดับไปเลย ในครั้งพุทธกาลจึงได้ธรรมะง่ายๆเลย ในครั้งพุทธกาลเนี่ยจึงได้ธรรมะง่ายๆเพราะอะไรเพราะเขาฝึกจิตนิ่งพวกโยคีพวกพราหมณ์พวกอะไรเนี่ยเขาฝึกจิตนิ่งมายาวนานไง ด้วยเหตุเนี่ยจึงได้บอกว่าครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตรมาบอกว่า ก่อนที่จะได้ปัญญาวิปัสสนาญาณที่เกิดในดวงจิตเนี่ยขอให้พื้นฐานต้องจิตนิ่ง เห็นไหมเอาละพอได้ เห็นการดับไปของสรรพสิ่ง ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาบันง่ายๆเลยครับ อุปติสสะก็มาบอกเพื่อนพราหมณ์หนุ่มด้วยกันก็บอกเราไปพบพระในพระสอนอย่างนี้อย่างนี้ โกริตะก็คือพระมหาโมคคัลลานะเนี่ย ก็พิจารณาตามก็ปิ้งได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบันตามอุปติสสะ เห็นว่าเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็พากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เห็นไหม ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าท่านก็เทศ พระเจ้าเทศให้ปัญจวัคคีย์ฟังเรื่อง ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ท่านโกณฑัญญะก็พิจารณาตามก็ได้ดวงตาเห็นธรรมส่วนอีกสี่องค์ก็ยังไม่ได้หรอก นะ โยคีอีกสี่องค์ก็ยังไม่ได้ในที่สุดก็พูดถึงอนัตตลักขณสูตรคือการเกิดและการดับของสรรพสิ่ง พิจารณาตามก็เป็นห้าอรหันต์เลย แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นพื้นฐานต้องจิตนิ่ง ครูบาอาจารย์มาแผ้วถางทางมาบอกวิธีการให้เราเดินสะดวกแล้วเดินตามทำตามให้ได้ ต้องปฏิบัติด้วยเอาตัวเราเอง อ่านเฉยๆไม่ได้ เพราะอ่านเฉยๆไอ้ความรู้ต่างๆมันอยู่ในตำราอยู่กับครูบาอาจารย์ไม่อยู่ที่เรา เราต้องทำตามปฏิบัติตามแล้วในสุดเนี่ยเราก็สามารถจะเห็นด้วยตัวเราเองสัมผัสด้วยตัวเราเอง เหมือนในแกงบางอย่างเนี่ยนะเราก็รู้วิธีทำนะแต่ถ้าเราไม่เคยกินเราก็ไม่รู้รสชาติมันเป็นยังไง แต่ถ้าเราเคยรู้แล้วก็กินด้วยเนี่ยอ๋อมันจะรู้ชัดเลยว่าอ๋อรสชาติมันเป็นอย่างนี้นั่นแบบเดียวกันนะธรรมะก็เหมือนอย่างนั้น ถ้าใครรู้วิธีการแล้วก็ทำนะ แล้วก็เข้าถึงได้นะ เราก็จะรู้ของมันอ๋อธรรมะมันเป็นอย่างนี้นั่นแหละครับมันไม่ยากเลยนะแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนื่องจาก เราเนี่ยผ่านวิบากการตายการเกิดมายาวนานทำไมผมจึงพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ในครั้งที่ผมไปฝึกที่วัดมหาธาตุเนี่ย ผมฝึกได้ไม่กี่วันนะสมาธิเข้าสูงสุดหลังจากนั้นก็เข้าอัปปนาได้ เสร็จแล้วเข้าฌานได้ง่ายๆเลยเพราะจิตมันเร็วมาก แล้วหลังออกจากฌานเนี่ยมันเกิดไปเห็นในภพภูมิหนหลัง ที่ตัวเองเวียนว่ายตายเกิดมาโอ้เห็นแล้วน้ำตาตกเลยครับ ที่น้ำตาตกนี่ไม่ใช่อะไร สงสารตัวเองทำไมมันโง่อย่างนั้นเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีก ถึงจะเกิดดีเกิดในสุคติภูมิมันก็ยังโง่อีกอะ ยิ่งไปเกิดไม่ดีไปเกิดในอบายภูมิเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกโอ้มันยิ่งเห็นแล้วน่าเศร้า เศร้าใจตัวเองที่มันโง่ ด้วยเหตุนั้นมันจึงเปลี่ยนวิถีชีวิตเลย หลังจากไปเห็นปั๊บก็เลยเปลี่ยนวิถีชีวิต เร่งประพฤติปฏิบัติเพื่อที่จะให้ธรรมะมันเข้าถึงได้ง่ายๆปรากฏว่าการเข้าถึงธรรมของผู้บรรยายมันเป็นเรื่อง